สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพามาทำ pancake สูตรง่ายๆที่บ้านนะคะ ใส่ไข่ลงไปในถ้วยนะคะ2ใบ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะใส่นมจืด 200 ml ต่อด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ1ถ้วยแล้วก็เพิ่มอีก1/4ถ้วยนะคะ ลงไป ใส่ baking โซดา 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ ใช้กระดาษเกลี่ยให้ทั่ว กระทะนะคะ หลังจากนั้นก็ตัก pancake ลงไป พอ pancake มีฟองขึ้นนะคะ กลับด้านรอประมาณ1นาทีก็ตักออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กระดาษที่เรา เช็ดกระทะครั้งแรกมาเช็ดแล้วก็ ใส่ pancake ลงไปใหม่นะคะ หลังจากนั้นพอ pancake มีฟองขึ้นนะคะ ก็กลับด้านรอสักพักก็ตักออก แล้วก็ทำเหมือนเดิมในรอบต่อไปจนกว่า pancake ของเราจะหมดนะคะ ตกแต่งด้วยผลไม้ที่เราชอบนะคะ ราดด้วยเมเปิลซีรัปหรือถ้าไม่มีก็ ใช้ น้ำเชื่อมแทนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการความอร่อยเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มวิปครีมเข้าไปรับรองสุดยอดเลยค่ะ